The world on this day.
วันนี้มีความสำคัญถึงสองประการในบ้านเรา ความสำคัญประการแรกคือ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และประการที่สองคือ เป็นวันศิลปินแห่งชาติครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จสวรรคต พระองค์จึงขึ้นเถลิงราชสมบัติเป็นรัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์จักรี และทรงเป็นพระปฐมบรมศิลปินแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในศิลปกรรมด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกวีนิพนธ์ ดนตรี และประติมากรรม ทรงร่วมกับช่างประติมากรรมฝีมือเยี่ยมในสมัยนั้น แกะสลักบานประตูไม้ พระวิหารวัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นลายเครือเถารูปป่าหิมพานต์ นับเป็นงานฝีมือชั้นเยี่ยมที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนผลงานทางด้านวรรณกรรม พระองค์ถือเป็นกวีเอกแห่งรัตนโกสินทร์ ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมหลายเรื่อง เช่น อิเหนา ซึ่งเป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรในรัชกาลที่หก ว่าเป็นยอดของกลอนบทละครรำ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์บทละครนอกไว้ถึงห้าเรื่องได้แก่ ไกรทอง พระชัยเชษฐ์ คาวี สังทอง และมณีพิชัย ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยด้านวรรณกรรม ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรม นอกจากนี้ยังทรงอุปถัมภ์บำรุงศิลปะแขนงต่างๆ ตลอดจนทรงส่งเสริมเชิดชูศิลปินผู้มีฝีมือมาตลอดรัชสมัย คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ให้ทุกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันศิลปินแห่งชาติ เพราะตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระปรีชาชาญทางด้านศิลปะของพระองค์นั่นเอง
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.